บทที่สี่สิบตอนจำพรากทั้งอาลัยหัวหน้าพรรคกยาจกทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ ด้านตรงข้ามกับเทียอุงกุลถามว่าโกเนียแซ่ไรเทียอุงกุลชะงักเสียงร่ำไห้กล่าวว่าผู้อภัพแซ่เทีย เทียโกเนียไฉนอยู่ร่วมกับอาคันตุกะเสื้อครามหวังให้บอกมาตามความสัตย์ด้วย ข้าพเจ้ามิกล้าโป้ปดเด็ดขาดเฒ่าบัดซบช่างอำมหิตนัก กลับผลักไสเราเข้าหาคมกระบี่ หากไม่ใช่ผู้กล้าหาญท่านนั้นยั้งมือไว้ไมตรี เราคงเสียชีวิตแล้ว หัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่า โกเนียยังไม่ได้ตอบคำถามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าความจริงเป็นบุตรของครอบครัวธรรมดาถูกซุยเต็กอวงในร้านขายยาเล่าเชียบกี่ฉุดข้ามาเป็นนางบำเรอมีคาดเฒ่าบัดซบนั้นสอดแทรกเข้ามาช่วงชิงเราไป วาจานี้เป็นความจริงหรือ เทียอุงกุลม้วนแขนเสื้อขึ้นเผยเห็นริ้วรอยเกลื่อนกลาดตามต้นแขนกล่าวว่า ท่านดูรอยแผลเหล่านี้เป็นของเฒ่าบัดซบนั้น หวดทำร้ายมันไม่ได้ยึดถือข้าพเจ้าเป็นผู้คนกับเคี่ยวเข็ญทรมานอย่างทารุณ เอาเถอะ เราเชื่อคำบ่งบอกของท่านตอนนี้ท่านคิดทำอย่างไร ข้าพเจ้าก็มิทราบสมควรทำอย่างไรดี หัวหน้าพรรคยาจกปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นมากล่าวว่า ท่านสามารถกลับร้านขายยาเล่าเชียบกี่ไป ชุยเต็กอวงเสียชีวิตแล้วภรรยามันดุร้ายเกลี้ยกล่อมยิ่งข้าพเจ้าไหนเลยกลับไปได้ หรือท่านไม่มีหนทางไปจริงๆบิดามารดาข้าพเจ้าล้วนตายจากแล้วข้าพเจ้ามีแต่กระโดดลงแม่น้ำฆ่าตัวตาย เอ่ยถึงตอนนี้ต้องเปล่งเสียงร่ำไห้ออกมา หัวหน้าพรรคยาจก ขบคิดแล้วกล่าว เทียโกเนียหรือร้านขายยาเล่าเชียบกี่ไม่มีสินสมบัติใด ย่อมมีอยู่แต่ไหนเลยแบ่งปันถึงรอบข้าพเจ้า เยี่ยงนี้เถอะเราจะใช้คนไปร้องขอสมบัติแก่แทนท่าน เป็นค่าใช้จ่ายภายหน้า ขอบพระคุณปังจู้หัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่า ผู้อาวุโสแซ่ซ่งขอทานพเนจรซ่งชวนรีบสาวเท้ามากล่าวว่า ปังจู้มีคำสั่งใดหรือ ท่านชักชวนห่อท้อจู้ คุ้มครองเทียโกเนียไปยังร้านขายยาเล่าเชียบกี ขอแบ่งปันสมบัติทรัพย์สินแก่นาง นี่เป็นเรื่องภายนอกพรรคเราอย่าต้องยุ่งเกี่ยว พรรคเรามีอุดมการณ์พิทักษ์คุณธรรม ไหนเลยเบิกตาดูสตรีอ่อนแอนางหนึ่ง ต้องละเหเร่ร่อนไร้หลักแหล่งได้ ขอทานพเนจรรับคำกล่าวว่า เทียโกเนียพวกเราไปกันเถอะ เทียอุงกุลย่อกายหมายคารวะหัวหน้าพรรคกยาจก ติดตามขอทานพเนจรลงจากเหลา หัวหน้าพรรคกยาจกระบายลมหายใจยาวๆพึมพำว่ายังคงเป็นเราเราขอทานประเสริฐเลิศกว่ามิเช่นนั้นหากเสาหาสตรีเยี่ยงนี้ สมองคงแตกระเบิดแน่นอน ศิษย์พรรคกยาจกที่ด้านหลังพอฟังล้วนส่งเสียงหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวออกมา ในเสียงหัวเราะหัวหน้าพรรคกยาจกสาวเท้าหมายลงบันไดเหล่า กลับเห็นแม่ชีกลางคน และสตรีสาวสคลานล้ำนางหนึ่งขึ้นเหล่ามา หัวหน้าพรรคกยาจกมิทันกล่าววาจา ได้ยินเสียงเตี้ยงเง็กดังว่า เล้งจือท่านลุดมาแล้ว พางก้าวยาวๆตรงมา สตรีสาวนั้นคือห่อเล้งจือยามนั้น น้อมกายเล็กน้อยกล่าวว่าตัวก่อมิเป็นไรกระมัง เตี้ยงเง็กผงกศีรษะเบือนสายตามายังแม่ชีเหนือโลกีกล่าวว่า เล้งจือท่านคือ แม่ชีเหนือโลกีกล่าวว่า อาตมา ปีติ้ง เตี้ยงเง็กแทบไม่เชื่อสายตาตนเองว่า แม่ชีเหนือโลกีที่มีเกียรติภูมิเลื่องลือหลายสิบปี กับอายุเยาว์ปานนี้ดูจากประกายตาอันกระจ่างสุกใสของฝ่ายตรงข้าม แสดงว่าพลังการฝึกปรือบรรลุถึงขั้นฮวงพกกุยจินสุดสูงคืนสู่สามัญแล้วยามนั้นประสานมือกล่าวว่าซือไถ่ยื่นมือช่วยเหลือซามวยและบุตรชายเราข้าพเจ้าขอขอบพระคุณมาณที่นี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณณที่นี้ แม่ชีเหนือโลกียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เรื่องเล็กน้อยไม่ควรกับการเอ่ยอ้าง รับทราบนามเตี้ยงไต้เหียบมานานวันนี้พอพบผ่าน นับว่าสมจริงดังกิตติศัพท์ล่ำลือ ซือไถ่ชมเชยเกินไปแล้วหยุดเล็กน้อยจึงแนะนำว่า ซือไถ่ขอแนะนำให้รู้จักหัวหน้าพรรคกยาจกรุ่นปัจจุบัน หุนเยียกป่วย หัวหน้าพรรคกยาจกประสานมือคารวะแม่ชีเหนือโลกีคารวะตอบกล่าวว่า หุ่นปังจูอยู่ในวัยฉกรรจ์คงสามารถจรรโลงเกียรติภูมิพรรคกยาจก กระเดื่องเลื่องลือขึ้น เตี้ยงเง็กกล่าวเสริมขึ้น ซือไท่เชิญนั่งแล้วค่อยสนทนากัน แม่ชีเหนือโลกีส่ายหน้ากล่าวว่า ไม่ต้องหรอกอาตมาคิดว่ากล่าวสัก อาตมาคิดว่ากล่าวสักหลายประโยคจากนั้นเดินทางกลับทะเลตังไฮ เกี่ยวกับเรื่องของประสกแซ่เต็ก อาคันตุกะเสื้อครามเต็กกุนกระโดดลงแม่น้ำแยงซีเกียงตอนนี้ปังจู้กำลังส่งคนออกสืบเสาะหา อาคันตุกะเสื้อครามมีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยม สามารถดำน้ำอยู่ใต้น้ำได้นานสามวันสามคืนตอนนี้คงหลบหนีไปไกลแล้ว เตี้ยงเง็กส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า มีเรื่องเช่นนั้นด้วยหรือ ทุกครั้งที่มันเดินทางถึงทะเลตังไฮ ล้วนลงทะเลจับปลาด้วยตนเอง อาตมาจึงทราบว่ามันมีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมยิ่ง ตอนนี้อาคันตุกะเสื้อครามรับบาดเจ็บสาหัสต่อให้มีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมปานใด คงไม่อาจหลบหนีไปไกล แม่ชีเหนือโลกีไม่ถกเถียงเกี่ยงงอนด้วยเห็น หันเหหัวเรื่องว่า เตี้ยงไตเหียบ อาตมาคิดนำบุตรชายท่านไปร่ำเรียนวิชาฝีมือที่ทะเลตังไฮอ้อ เจตนาของซือไถ่คือคิดรับบุตรชายเราเป็นศิษย์หรือ อาตมารับเล้งจือเป็นศิษย์แล้วสำหรับบุตรชายท่านคิดแนะนำต่อเลี้ยวอิงซือเหียฝึกปรือยอดวิชาเลิศล้ำ เตี้ยงเง็กกล่าวว่าขอบพระคุณในกุศลเจตนาของซือไถ่ เพียงแต่ หรือไต้เหียบมิอาจตัดใจจากบุตรชายหรือ เตี้ยงเง็กเบือนหน้ามองเตี้ยงม่อแปะที่ข้างกาย หวนนึกถึงสิบปีมานี้สองพ่อลูกฝากชีวิตแก่กันและกัน ยากแม้นแยกจากต้องอีกเนิ่นนานปีถึงสามารถพบผ่าน แต่แล้วหวนนึกถึงตนรับปากซอกกีว่า จะอยู่ร่วมกับนางห้าปี ช่วงเวลานี้หากนำเตี้ยงม่อแปะอยู่ร่วมด้วยก็ไม่เหมาะสมนัก พริบตานั้นจิตใจสับสนยุ่งเหยิง มิทราบสมควรกล่าวไกล แม่ชีเหนือโลกีถอนใจเบาๆกล่าวว่า พรากจากทั้งเป็นตายจากทั้งอาวรณ์ เป็นเรื่องคับแค้นทรมานยิ่ง อาตมาแม้เป็นเพศบรรพชิตยังเข้าใจความรู้สึกของเตี้ยงไต้เหียบเป็นอย่างดีแต่ท่านสมควรครุ่นคิดถึงอนาคตของบุตรชายท่าน ยังมี หากแม้นอาคันตุกะเสื้อครามยังไม่ตายคนโฉดชั่วบนบรรพตไร้เทียมทานอาจก่อกวนความสงบของบูลิมเตี้ยงไต้เหียบเป็นหลักผดุงคุณธรรมแบกภาระหน้าที่สำคัญสมควรสลัดหลุดจากความผูกพันกังวล เตี้ยงเง็กกล่าวว่า ขอบพระคุณซือไถ่ชี้แจงชักนำเรา <coughs> รู้สึกลำคอตีบตันมิอาจกล่าวสืบต่อต้องสูดลมหายใจลึกๆสั่งว่า ม่อแปะเจ้าก็ติดตามโกโกสู่ทะเลตังไฮนับแต่นี้ให้รับฟังคำสั่งสอนของซือแปะคร่ำเคร่งฝึกปรือวิชาบู เตี้ยงม่อแปะยึดกลุ่มชายเสื้อบิดากล่าวว่า บิดาข้าพเจ้าไม่ต้องการไปยังทะเลตังไฮ ข้าพเจ้าขออยู่ร่วมกับท่านเตียงเง็กลูบคำศีรษะบุตรชายด้วยรักถนอมกล่าวว่า ม่อแปะเจ้าอายุไม่เล็กแล้วสมควรทราบว่าเราทำเช่นนี้ เพราะเพื่ออนาคตของเจ้า เตี้ยงมอแปะกล่าวเสียงสั่นเครือบิดาข้าพเจ้าต้องการฝึกปรือฝีมือกับท่าน ฮ่อเล้งจือรับฟังถึงตอนนี้ต้องโอบกอดเตี้ยงมอแปะไว้กล่าวว่าม่อแปะ เตี้ยงมอแปะมือหนึ่งยึดกุมชายเสื้อบิดาอีกมือหนึ่งโอบกอดฮ่อเล้งจือกล่าวว่า โกโกท่าน โกโก ท่านไฉนไม่อยู่ร่วมกับบิดาพวกเราจะกลับป้อมอินทรีกาญจนาพร้อมกัน ใหญ่ มิใช่ประเสริฐนัก ฮ่อเล้งจือหัวใจแทบแหลกสลาย น้ำตาไหลรินพลั่งพลูกล่าวว่า ย่อมประเสริฐนัก เพียงแต่ เตี้ยงเง็กหวนนึกถึงสิบปีมานี้ฮ่อเล้งจือผูกพันรักมั่นต่อตนบัดนี้ต้องพลัดพรากจากกัน สู่ทะเลตังไฮอันไกลโพ้นมิทราบภายหน้าจะเป็นอย่างไร เรื่องราวในโลกกว้างแปรเปลี่ยนกับกายสุดอย่างคาด มีบ้างบางประการไม่ได้เกิดความยินยอมพร้อมใจของตนเอง อาจบางทีหลายปีให้หลังเตี้ยงเง็กจะครองคู่อยู่ร่วมกับซอกกี กำเนิดเด็กหลายคนดังที่นางว่าไว้ คบคิดถึงตอนนี้ต้องบังเกิดความเสียใจต่อฮ่อเล้งจืออย่างใหญ่หลวง ทอดถอนใจกล่าวว่าเล้งจือ ฮ่อเล้งจือเงยหน้าขึ้นแววตาที่เอ่อคลอด้วยหยาดน้ำจับจ้องมองมา พันตัดใจกล่าวว่า ตัวกอผู้น้องขออำลาขอให้ท่านกับซอกโกเนียสมานดวงใจเป็นอันหนึ่งเดียวกัน เอ่ยถึงตอนนี้ไม่อาจสืบต่อหันกายถาโถมเข้าอ้อมอกแม่ชีเหนือโลกี เปล่งเสียงร่ำไห้ออกมา เตี้ยงเง็กเจ็บแปลบปราบใจดุจคมมีดกรีดเฉือนกล่าวว่า เล้งจือเราเสียใจต่อท่าน ฮ่อเล้งจือความจริงคร่ำครวญหวนให้พอฟังกับชะงักเสียงร่ำไห้เช็ดคราบน้ำตากล่าวว่า ซือแปะพวกเราไปกันเถอะ แม่ชีเหนือโลกีถอนหายใจเบาๆกล่าวว่าโอ้ ช่างเป็นเด็กงมงายนัก ฮ่อเล้งจือตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะรอคอยซือแปะอยู่ชั้นล่าง จบคำหันกายลงจากเหล่า เตี้ยงเง็กยื่นมือออกหมายฉุดรั้งนางไว้แต่แล้วหักห้ามจิตใจ ลดมือลงอย่างท้อแท้แม่ชีเหนือโลกีเห็นเตี้ยงเง็กยืนเคลิบเคลิ้มซึมเศร้า หวนนึกถึงโลงศพที่จัดตั้งบนรถม้าเบื้องนอก พลอยบังเกิดความหดหู่จูโจมจับจิตพิมพ์ตาลงส่งเสียงสรรเสริญพระคุณ ค่อยกล่าวว่า เตี้ยงแต่เหียบ บุตรชายท่านเมื่อมิอาจตัดใจจากท่านก็รั้งอยู่ร่วมกับท่านเถอะ เตี้ยงเง็กกล่าวว่าไม่ เพื่ออนาคตของม่อแปะ ซือไถ่โปรดนำมันไปเถอะ เตี้ยงม่อแปะร่ำร้องว่า บิดาข้าพเจ้าไม่ขอพรากจากท่าน เตี้ยงเง็กกล่าวว่าเด็กเอ๋ย เราทำเช่นนี้เพื่อเจ้ารอจนเจ้าเติบใหญ่คงเข้าใจความคับแค้นของเรา พางยื่นมือออกจี้สกัดใส่จุดหลับของเตี้ยงหม้อแปะ มีคาดนิ้วมือพอแตะสัมผัสผิวกายเตี้ยงหม้อแปะกับดีดสะท้อนคืนมา ไม่อาจสกัดถูก ต้องงงงันวูบร้องพงว่าหม้อแปะเจ้า เตี้ยงหม้อแปะพันคายมือจากการยึดกลุ่ม ชายเสื้อเตี้ยงเง็กกล่าวว่า บิดาคิดขับไล่ข้าพเจ้าไปหรือ เด็กเอ๋ยเจ้าไฉนกล่าวเช่นนั้น เราไหนเลยเตี้ยงหม้อแปะกล่าวเสียงสั่นเครือ ท่านคิดจี้สกัดจุดหลับข้าพเจ้าเข้าใจว่าข้าพเจ้ามิทราบหรือก็ได้ข้าพเจ้าจะเดินทางสู่ทะเลตังไฮ เตี้ยงเง็กรีบกล่าวว่าเด็กเอ๋ยเจ้าเข้าใจผิดแล้ว เตี้ยงหม้อแปะจับจ้องมองเตี้ยงเง็กนิ่งนานพันงอเข่าคุกลงกล่าวว่า บิดาผู้บุตรอกตัญญูต้องขอกราบลา พันโขกศีรษะคำนับสามครา ผุดลุกขึ้นวิ่งลงจากเหลา เตี้ยงเง็กเห็นหน้าน้อยๆของบุตรชายแปดเปื้อนคราบน้ำตา สร้างความสลดหดหู่ใจยิ่งสืบเท้าก้าวปราดไปกล่าวว่าหม้อแปะเจ้ากลับมา แม่ชีโนโลกี โบกสะบัดแส้ปัดสกัดขวางทางเตี้ยงเง็กไว้กล่าวว่า เตี้ยงไตเหียบปล่อยมันไปเถอะ แต่ถ้าว่ามัน มันยังเป็นเด็กน้อยเยาว์วัยไม่เข้าใจความคับแค้นของบิดา รอจนมันเติบใหญ่ย่อมซึ้งกระจ่างเอง กล้ามเนื้อบนใบหน้าเตี้ยงเง็กพันกระตุกเข้าหากันกล่าวว่าตอนนี้ได้แต่ทำเช่นนี้แล้ว เตี้ยงไตเหียบโปรดวางใจตอนอยู่ที่ตังแฮเล่งจือจะคอยดูแลบุตรชายท่านมิให้มันได้รับความลำบาก เตี้ยงเง็กประสานมือกล่าวว่า รบกวนซือไถ่แล้ว แม่ชีเหนือโลกีประนมมือกล่าวว่า เตี้ยงไตเหียบหุนปังจู้ลาก่อน หัวหน้าพรรคยาจกคารวะตอบ แม่ชีเหนือโลกีจึงพลิ้วกายลงจากเหล่า เตี้ยงเง็กยืนเสื่องซึมตะลึงลานชั่วขณะพันถลันถึงริมหน้าต่าง เห็นรถม้าสองคันควบขับจากเหล่า แล่นห่างหายไปทุกขณะ หางตาเตี้ยงเง็กปรากฏหยาดน้ำไหลซึมออกมาโดยไม่รู้สึกตัว จนม่านสายตาพร่ามัวจึงยกมือขึ้นปาดเช็ด ยามเมื่อเพ่งมองอีกครารถม้าทั้งสองคัน กลับสาบสูญจากคลองจักษุ จึงเพิ่งทราบว่าบุตรรักและงี่ม่วยจากไปไกลแล้ว เตียงเง็กก้มศีรษะลงสองตาปรากฏหยาดน้ำเอ่อคลอหน่วยอีกคราชั่วชีวิตของตนมีแต่ตอนที่ภรรยารักเสียชีวิต ยามประจันกับโลงไม้อันเย็นชืดจึงหลั่งน้ำตามากมายปานนี้ บัดนี้เห็นบุตรรักพรากจากต้องหลั่งน้ำตาด้วยความรักอาลัยเป็นคำลบสอง น้ำตาของมันไหลพังผู ไหลผ่านร่องแก้มหยดหยาดลงบนขอบหน้าต่าง ดังราวกับเด็กก็ปาน หัวหน้าพรรคยาจกยืนหยัดอยู่ข้างกาย จับจ้องมองเตี้ยงเง็กเขม็งนิ่ง คิดใคร่กล่าววาจาหลายคราแต่แล้วกล้ำกลืนไว้ ในความทรงจำของมันเตี้ยงเง็กคือชายชาติชาตรี ที่มีฝีมือสูงเยี่ยมยึดมั่นคุณธรรมเลิศล้ำผู้หนึ่ง ครั้นเมื่อพบประสบผ่าน พฤติการที่เตี้ยงเง็กกระทำพิสูจน์ยืนยันว่า ท่านเป็นลูกผู้ชายชัด ท่านเป็นลูกผู้ชายชาตรีอันเข้มแข็งจริงๆแต่บัดนี้เตี้ยงเง็กที่เบื้องหน้า กับหลั่งน้ำตาเนื่องนองหน้ายิ่งประทับในความทรงจำของมันลึกซึ้งขึ้น หัวหน้าพรรคยาจกหาได้หยามเหยียด ดูแคลนฝ่ายตรงข้าม เพราะเหตุนี้กลับเคารพเทิดทูนเตี้ยงเง็กกว่าเดิม ทั้งนี้เพราะนี่เป็นการแสดงออก ซึ่งน้ำใส่ใจจริงของมนุษยชาตินับแต่โบราณกาลมา เราวีรบุรุษผู้กล้าล้วนมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก จึงสามารถเปล่งประกายของมนุษยชาติแผ่ความรักต่อปวงชนประกอบวีรกรรมอมตะยั่งยืน คนผู้หนึ่งหากปราศจากความรักไร้ซึ่งคุณธรรม มุ่งใช้อำนาจเผด็จการแม้ดำรงตำแหน่งสุดสูงกุมอาญาสิทธิ์เด็ดขาด ยังคงไม่อาจได้รับความเคารพจากผู้คนในความแกร่งกล้าห้าวหาญพึงเคลือบแคลงรักอันนุ่มนวลจึงเป็นผู้กล้าหาญอันแท้จริง มิเช่นนั้นเพียงนับเป็นผู้เหี้ยมหาญทรราชเท่านั้น หัวหน้าพรรคยาจกเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เตี้ยงไตเหียบมิต้องลำบากใจ บุตรชายท่านไปร่ำเรียนวิชาฝึกฝีมือครานี้อย่างมากอีกหลายปีจะกลับมา เตี้ยงเง็กกล่าวว่า เราทราบว่ามันต้องกลับมาเพียงแต่ไม่อาจตัดใจจากมัน เช็ดคราบน้ำตาแล้วหันกายมาฝืนยิ้มกล่าวต่อ คิดไม่ถึงเราอ่อนแอป่านนี้ หุนปังจู้คงไม่หัวเราะเยาะเรากระมัง ไม่ผู้กล้าหาญอันแท้จริงจึงมีความรักความรู้สึกเคลือบแฝงในจิตใจ เรากลับเคารพเทิดทูนเตี้ยงไฮเหียบยิ่งขึ้น เตี้ยงเง็กหวนนึกถึงสีหน้าท่าทีก่อนแยกจากของบุตรรักต้องบังเกิดความคับแค้นเสียใจ ทอดถอนใจกล่าวออกมา หัวหน้าพรรคยาจกปลอบประโลมว่า เตี้ยงไตเหียบทะเลตังไฮแม้อยู่ห่างไกลแต่ท่านสามารถเดินทางไปเยี่ยมเยือนบุตรชายท่านสักครา เตี้ยงเง็กตากระจ่างวูบกล่าวว่า ถูกต้อง เลี้ยวอิงใต้สื่อคงไม่ห้ามปรามเราเดินทางไปเยี่ยมเยือนม่อแปะ แต่แล้วคล้ายฉุกคิดเรื่องราวใดสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนร้องโพล่งว่า แย่แล้วเรากลับลืมเลือนถามไถ่ว่า เลี้ยวอิงใต้สื่อพำนักอยู่ตำแหน่งใดของทะเลตังไฮหัวหน้าพรรคยาจกงงงันบูบจึงกล่าวตอนนี้แม่ชีเหนือโลกีและพวกคงจากไปไม่ไกลนักท่านลองเร่งติดรุดติดตามถามไถ่ให้แน่ชัด อย่างนั้นรบกวนท่านดูแลซอกีสักคลานางเพิ่งพอกตัวยาสมานแผล ถูกเราจี้สกัดจุดหลับหนึ่งชั่วยามให้หลังค่อยฟื้นตื่นขึ้นเราจะกลับมาโดยเร็ว เตี้ยงไตเหียบวางใจอย่างเต็มที่ พวกเราจะรอคอยท่านในที่นี้ เตี้ยงเง็กไม่คุ้นคิดถึงการสร้างความแตกตื่นแก่ชนชาวโลก ทะลวงออกนอกหน้าต่างตะลิ้วลงจากเหลา ละลิ้วลงจากเหลา หัวหน้าพรรคกยาจกถลัน ตามติดถึงริมหน้าต่างร้องดังๆว่า เตี้ยงไตเหียบที่ชั้นล่างมีม้าท่านควบขับม้าไปเถอะ เตี้ยงเง็กจึงผงกศีรษะทักทายต่อศิษย์พรรคกยาจก ที่ดูแลม้าเลือกเฟ้นม้าสีนิลตัวหนึ่ง แก้บังเหียนพลิ้วขึ้นบนหลังม้าควบขับออกเดินทาง เมื่อออกพ้นจากตัวเมืองเข้าสู่ทางหลวงอันกว้างขวาง จึงหนีบท้องม้ากระตุ้นอาชาตะลุยตะบึง เสียงฝีเท้าม้าดังเร่งร้อนระรัวแต่ในความรู้สึกของเตี้ยงเง็กยังไม่เร็วเท่าจังหวะการเต้นของหัวใจคน ห่อตะบึงเป็นระยะทางครึ่งลี้ยังคงไม่เห็นวี่แววของรถม้าทั้งสองคัน ขณะอาจอั้นใจ ที่ไกลตาบังเกิดเสียงฝีเท้าม้าระรัวถี่ยิบดังมาเตี้ยงเง็กพอฟังพลันตื่นตัวขึ้น ทั้งนี้เพราะดินแดนแถบใต้ทางน้ำสะดวก ผู้คนทั่วไปหากเดินทางไกลส่วนใหญ่โดยสารเรือหาไม่ก็นั่งเกี้ยว น้อยครั้งจะควบขับม้า โดยเฉพาะเสียงฝีเท้าม้าครานี้มีจำนวนอย่างน้อยสี่ตัวควบตะบึงโดยพร้อมเพรียง ดูจากความนี้แสดงว่าผู้โดยสารม้าต้องเป็นชนชาวบุริมแน่นอน เตี้ยงเง็กพันฉุดลังบังเหียนชะลอความเร็วลงหักเหหัวม้ามาข้างทาง เพิ่งชะลอระดับความเร็วของม้าคู่ขา เหลือบเห็นทางหลวงเบื้องหน้าปรากฏผงคลีคลักคลุ้ง ม้าเร็วห้าตัวควบเคียงคู่มาเตี้ยงเง็กตากลมกล้าดุจสายฟ้ามองปราดเดียวก็จดจำออกว่า ผู้โดยสารบนหลังม้าทางซ้ายมือกลับเป็นอสูรมหากาฬ ตอสากงและหัวหน้าเกาะหอยทาก อ้วงเฮียงกี่ คนที่สามเป็นชายชราหน้าดำมะเมื่อมเต็มไปด้วยขุมขนรุงรัง ชวนให้ผู้พบเห็นไหวหวั่นพรั่นใจ ส่วนคนที่สี่กลับเป็นคนต่ำเตี้ยศีรษะถักเปียชี้ฟ้าใบหน้าขาวเกลี้ยงเกลาไร้หนวดเขา สวมใส่ชุดเขียวปักทอลายดอกไม้แพรวพราย แต่งกายเยี่ยงเด็กผู้หนึ่ง คนทางขวาสุดเป็นบุรุษกลางคน สะพายกระบี่ไว้เข่าสามแฉก พลิ้วปลิวไสวท่วงท่าคึกคักเข้มแข็งเตี้ยงเง็กไม่เคยพบผ่านคนทั้งสามมาก่อนแต่เห็นพวกมันมีวิชาขับขี่ยอดเยี่ยมประกายตาเจิดจ้าวาววับแสดงว่าล้วนเป็นยอดฝีมือแห่งยุคมีหนำซ้ำทั้งสามร่วมทางมา กับหัวหน้าเกาะหอยทาก และอสูรมหากาฬคาดว่าคงเป็นคนของบรรพตไร้เทียมทาน เตี้ยงเง็กใจสะท้านหวั่นไหว มิทราบพวกมันไฉนปรากฏขึ้นในที่นี้โดยพร้อมเพรียง ต้องขบคิดอย่างว่องไว หรือพวกมันเดินทางมารับอาคันตุกะเสื้อคราม แต่มิว่าอย่างไร ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อน หากแม้นเตี้ยงเง็กหันหัวม้ากลับในตอนนี้ ย่อมกระตุ้นความสงสัยแก่ผู้คนทั้งห้า แต่หากหยุดนิ่งอยู่ข้างทาง หัวหน้าเกาะหอยทากและอสูรมหากาฬคงจดจำตนออก เตี้ยงเง็กตกลงใจในบัดดล ผ่านเร่งฝีเท้าม้า พุ่งตรงเข้าหาม้าเร็วทั้งห้า ม้าทั้งห้ายึดครองพื้นที่ทางหลวงเศษสองส่วนสาม เพียงหลงเหลือช่องว่างทางขวาเล็กน้อย เตี้ยงเง็กกับเสี่ยงอันตรายคิดควบม้าผ่านช่องว่างนั้น มือกระบี่กลางคนทางขวาสุด เห็นเตี้ยงเง็กก้มศีรษะต่ำ บังคับม้าตรงมาอย่างมิคิดชีวิต ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย ผ่อนความเร็วลง เปิดทางให้ผ่านพ้น เตี้ยงเง็กจึงพุ่งผ่านม้าเร็วทั้งห้าตัวดุจสายฟ้า ข้างหูแว่วเสียงชายชราขนยาวรุงรังที่กึ่งกลางแผดด่าว่า มารดาเจ้าเถอะ คนผู้นี้คิดหาที่ตายชัดๆ ซุ้มเสียงพอดัง เตี้ยงเง็กก็ควบจากไปหลายวาแล้ว มือกระบี่กลางคนค่อยเร่งม้ามาสมทบกับพวกพ้อง ยิ้มพลางกล่าวว่า หัวหน้าตึกแซ่งุ้ย คนผู้นี้คงมีเรื่องรีบด่วน จึงเร่งรุดเดินทาง คนเตี้ยเล็กแต่งกายเยี่ยงเด็ก ส่งเสียงแหลมเล็กว่า น้องแซ่จิวจิตใจดีงามไปแล้ว หากเปลี่ยนเป็นเราอยู่ด้านขวาสุด คงกำนันใส่มันพัดหนึ่ง ฟาดกระหน่ำให้พัดตกลงจากหลังม้า เพิ่งขาดคำหัวหน้าเกาะหอยทากทางซ้ายสุดพลันร้องดังๆว่า นั่นเป็นเตี้ยงเง็ก อสูรมหากาฬเหลียวหน้ามองเห็นผงคลีปิดคล้าคลุ้งม้าตัวนั้นควบขับลับตาไปแล้ว ชายชราขนยาวรุงรังที่ถูกเรียกว่าเป็นงุ้ยตัวจู้ คืออสูรร้ายซึ่งมีเพลงกระบี่เลื่องลือ ฉายาพญาข้างหน้าเป็น งุ้ยบ้วนลี้ยามนั้นพอฟังเสียงร่ำร้องจึงกล่าว อ้วงตั้งจู้ คนผู้นั้นคือเจ้าอินทรีกาญจนาเตี้ยงเง็กจริงๆหรือ หัวหน้าเกาะหอยทากอ้วงเฮียงกีกล่าวว่า เราดูไม่ผิดเด็ดขาดมันคือเตี้ยงเง็กจริงๆ คนต่ำเตี้ยแต่งกายเยี่ยงเด็ก คือชนชาวอธรรมที่แตกฉานวิชาสะกดจิต มีเพลงพัดบันดอกระบือรือลั่น ฉายา ทารกบันดอก เจ้งบ่อกาย ได้ยินมันกล่าวเสียงแหลมเล็กว่า คนผู้นั้นขนคิ้วจางๆ หน้าขาวเกลี้ยงเกลาไร้หนวดเขา ดูเผินๆอายุเพียงยี่สิบเศษ ไฉนเป็นเตี้ยงเง็กได้ มันเมื่อแตกฉานวิชาสะกดจิตสายตาจึงคมกล้าเป็นพิเศษพริบตาที่ทั้งสองฝ่ายเพิ่งผ่านไปกลับเห็นโฉมหน้าเตี้ยงเง็กชัดตา หัวหน้าเกาะหอยทากตอบว่า เจงตัวจู้บรรยายได้ถูกต้องเตี้ยงเง็กมีรูปลักษณะเช่นนั้น มือกระบี่กลางคนทางขวาสุดคือหนึ่งในสามประมุขป้อมกระบี่มีเกียรติภูมิทัดเทียมเตี้ยงเง็กฉายาประมุขป้อมมังกรหมอบ จิวห้วยบูยามนั้นกล่าวถามว่า อ้วงตัวจู้บอกว่ามันถูกนางมารขาวนางหนึ่งช่วยเหลือจากรถม้าในระหว่างทาง ไฉนกลับเมืองบูเชียงมาอีก เราไม่ทราบเช่นกัน พญาข้างหน้าเป็นงุ้ยบ้วนลี่กล่าวว่ามิว่าอย่างไรพวกเราลองหวนกลับไปพิสูจน์ยืนยันว่า มันคือเตี้ยงเง็กหรือไม่ทารกบันดอ เจงบอกก่ายสอดคำขึ้น เตี้ยงเง็กเพียงคนเดียวยังต้องรบกวนให้พวกเราหวนกลับโดยพร้อมเพรียง อย่างนี้เถอะ เรากับอ้วงตัวจู้จะย้อนกลับเส้นทางเมื่อขามาพวกท่านเข้าเมืองไปสอหาซัวจู้ก่อน หัวหน้าเกาะหอยทากอ้วงเฮียงกี่กล่าวว่า เตี้ยงเง็กพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาดอาศัยเราสองเกรงว่าต้านทานรับไม่ได้ ประมุขป้อมมังกรหมอบกล่าวว่าอย่างนั้นเราขอร่วมทางด้วยพิสูจน์ดูว่า เพลงกระบี่อินทรีกาญจนาของเตี้ยงเง็กร้ายกาจถึงเพียงไหนพญาข้างหน้าเป็นกล่าวว่า ตกลงสามท่านร่วมทางไปเราจะรอคอยพวกท่านอยู่ในสำนักสาขา พางชักชวนอสูรมหาการควบขับม้าบายโฉมเข้าตัวเมือง ส่วนหัวหน้าเกาะหอยทากทารกบันดอก ประมุขป้อมมังกรหมอบพากันล้างบังเหียนม้า ควบขับกลับสู่เส้นทางเมื่อขามา ทารกบันดอกเรือนร่างเตี้ยเล็ก ยามนั่งอยู่บนหลังม้าคล้ายวานรตัวหนึ่ง ทั้งนี้เพราะม้าคู่ขาแบกน้ำหนักเบา จึงล้ำหน้าเร็วกว่าหัวหน้าเกาะหอยทากและประมุขป้อมมังกรหมอบห่อตะบึงชั่วขณะเหลือบเห็นม้าสีนิลตัวนั้น ยืนสงบอยู่ข้างทางหลวง ซึ่งห่างยี่สิบกว่าวา ยังมีรถม้าอีกสองคันจอดเทียบเคียงขนานอยู่ ทารกบันดายืดตัวตรงเห็นบุรุษฉกรรจ์ขนคิ้วจางๆกำลังสนทนากับแม่ชีกลางคน ชุดเทานางหนึ่งในหน้าต่างรถปรากฏเด็กชายผู้หนึ่งชะโงกศีรษะออกมา ทารกบันดาพอเห็นโฉมหน้าแม่ชีกลางคนชัดตาสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนก้มศีรษะต่ำลงกระตุกบังเหียนโดยแรง ม้าคู่ส่งเสียงร้องก้อง ยกขาทั้งสองขึ้นแทบสลัดมันพลัดตกลงจากหลังม้า ทารกบันดารีบยึดจับบังเหียน บังคับม้าหัวกลับหัวหน้าเกาะหอยทากและประมุขป้อมมังกรหมอบพอดีติดตามมาถึง จึงถูกม้าของทารกบันดาขวางทางไว้ จบบทที่สี่สิบ